นี่แหละฝันว่าคนมาหลายหลายพะนะวุ่นวันวุ่นวันอยู่พะนะ
โอ้อืม
ป่านได้จังไดจังฝันวางแต่ก็เลยเสดิดขึ้นว่าคนมาหลาย
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางแม่หยัดครับ งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นขนาดครับ FC ครับผม ฝันคักฝันแน่ว่าซั่นว่าฝันงวดนี้ต้องมา3ตัวคักๆแล้วว่าซั่นนะครับเนาะก่อนที่เข้าไปชมคลิปของแม่หยัดก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกะพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับเด้อแนวทางของแม่หยัดจะได้ตัวไหนไปฟังความฝันแม่หยัดคนที่บอกสู่ฟังครับผม ก็แห่งว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับผมขอย้ำนะครับเด้อว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับแม่
จ้า
อ้าวมื้อนี้ก็ได้ที่เหมาะแล้วบัดนี้จอด อยู่ในวัดพอดีเลย
เอ๊ะ
<laughs> เป็นจังไดก็เด็กน้อยเฮาได้ไปถามเขาไปแม่
บ่ได้ถามบ่ได้ถามเลยงวดนี้ แต่ว่าถามเพิ่นพูด อันเฮาเคยถามอัน ว่า27ซั่น
โอ้
อันอยากได้หยังเพิ่นว่า เอามันบอกรู้งวดสิมานี่ออกตัวใดว่าซั่นนั่นอยากได้หยังยายสิซื้อให้แต่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เครื่องบิน
โอ้
ได้เครื่องบินเอาได้เครื่องบินบอกก็บอกเลขก็น้องสนุกว่า
เออ
27ซั่นหมอว่า
โอ้ เด็กน้อยอันผู้มันบอกมาอัน6-7 งวดนั่นบอกแม่
โอ้ยอันผู้อันที่อันพ่อไหวถามมันละนาย
โอ้
แซมมันละนายแซมมัน
โอ้นายแซมนี่เตี้ย
เออนายแซม
ครับผม
นายแซมละ
นายแซมนี่บอก27
มาดี แม่อยากฝันนั่นฝันมือฝันตั้งแต่เมื่อวันที่17แม่
โอ้
ฝันนั่นฝันว่าแม่ยายจันมาเอิ้นใส่สองเทียปะนะพ่อ
อ้าว
แม่ยายจันมาเอิ้นใส่สองเทียบัดนี้ฉันก็เลยตีผู้เฒ่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเอา9972ว่าซั่น ว้าเสียงเมืองกันหน้าว่าซั่น
อ๋อ
เอาคันสิออกเบิดทั้งสามตัวนี่ก็ให้คนมาหาสามคนมาหาสามคนไปบอกงวดนี้แม่
โอ้ มาหาสามคนเลย
จ้า
อืม
ห่วยสนอกว่า
โอ้เอาแม่เอา
มาได้เห็นนั่น
เอาเลขไปเสี่ยง
ก็ได้เห็น ฮะ
แม่เอาเลขไปเสี่ยงติ
จ้า
เออ
ก้อนนั่นฝันเมื่อวันที่17หันฝันว่ายาจันมาเอิ้นยานยานมาสั่นเอิ้นสองเที่ย
เออ เออ
ท่านก็เลยเสดิดแหม่ย่ำขึ้นเมนคือมาเอิ้นใส่สิว่าสั่นบัดนี้
เออ
บัดนี้สิตีตัวใดว่าฉันกับเพิ่นเอิ้นสองเที่ยเพิ่นไม่ใหญ่จันฉันก็เลยตีเพิ่นพินเจ็ด
โอ้
บาดเป็นผู้เฒ่าเพิ่นได้88 ปีแล้วเด้
โอ
ย่านปัด้ มา
เออ
เอิ้นใส่อันก็เลยตี972ว่าซั่น
โอ้คือจันนี่เป็นเจ็ดติแม่
ก็ว่าสันตัวก็ตีไปนั่นน่ะโอ้ยกระด้งพ่อเอ้ยกระแม่นกระด้งเป็นเจ็ดเนาะ
เออ <laughs> เออ
ป่านนี้ก็เลยเอามาเสียงอันกับสาธุเด้อคันเจียนออกตัวนี้อีหลีคันออกสองตัวให้มาก็ให้มาสองคนคันออกเบิดทั้งสามตัวนี่ก็ให้มาสามคนมัน
อืม โอ
ฝันว่าเอาสามคนหนึ่งวันนี้เด้อ
้ เออโอ้ฝันว่ามาสามคนเลย
จ้า
อืม แม่ก็เลยตีว่าเป็น972
บ้านนี้ จ้า
โอ้
โอ้ยเลขเฮ็ดบางหันพ่อไหวละบ่ลงให้เนาะ
เออ
707บางหันพ่อไหวบ่ลงเนาะโอ้ย
โอ้ย
ได้ลงบ่เอองวดบางหัน
บ่ บ่แล้วแม่
งวดนี้เลขเก่งหันได้044เด้อพ่อ
โอ้อืม
งวดก่อนได้707งวดนี้ได้044
เออ044
จ้า
อืม
ฉันก็เลยตีเป็นเลขล่างวะ04
โอ้สองตัวนี้เปลี่ยนตีเป็นเลขล่าง อืม
แต่ว่าฝันเมื่อเดียวกันได้พอเมื่อนั้นบัดฝันว่ายามาเอิ่นใส่สองเทียแล้วบัดรุ่นมากฝันว่าเหลียวลงไปเห็นใส่ควายเห็นไหม
เออ
ไหลออกจากนั่นนี่มันย้อนโอนตูนอยู่
โอ
ห่วย
้
โอ้แสดงว่าคือจังอันบัดนี้ฉันก็เลยไม่คิดอันที่ฉันฝันนั่นงวดนั่นล่ะ
เออ
บัดไก่แม่มันเอาหัวเกาะลูกมันอยู่นอเลขมันเป็นเลขศูนย์โอ้ยก็จะมันสุกเนาะสันฝันว่า
เออ เออ ที่เห็นไก่น้อยมันนั่นยืดวงกลมกันน่ะนะ
จ้า
อืม
บาดนี้เมื่อรุ่นมาฝันว่ารถกับหัวส้นกันสันติสันโอ้ซื้อ40มาหันบักหลายเนาะ
เออ
เลขล่างพร้อม
อืม
ไปจะไปออก50โอ้ย
เออ
มันไปออกของคุณของพ่อไหวตัวเดียว
เออเออ เออ อืมแต่ว่าฝันซ้ำนี่บ่แม่
จ้าฟันทำนั่น
อืม
เลย บาดนี้เมื่อรุ่นมาเมื่อลูกชายสิ เมื่อลูกชายเสียนั่นก็เลยเสี่ยงกูเสี่ยงอีกลองเบิ่งกันนะสิฝันว่าจังใดว่าซั่น
เออ
ก็เลยเสี่ยงอีกเลขตัวเก่านั่น972นั่นมานี่แหละฝันว่าคนมาหลายหลายพะนะวุ่นวันวุ่นวันอยู่พะนะ
โอ้อืม
ป่านนี้จังใดจังฝันวางซั่นก็เลยเสดิดขึ้นว่าคนมาหลายเอาพัดคนมาห่มมาตุ่มเอียงหลายแต่ว่าซั่น
อืม
บาดนี้ลูกชายบาดนี้ก็ลูกชายก็เลยลงผู้ใหญ่บ้านละพ่อบัดนี้
เออ
ลงเมื่อวันที่ 25มาได้คะแนน279ไม่พอ
เออ โอ้ ตรงกับความฝันเลย
ตกอ้าวฉันบอกฮอดหมู่พุ่นเราโอ้ยคะแนนสั้นผู้ใดก็ว่าตุกข่อยต้องซื้อล้านคะแนนเราต้องซื้อ279ว่าซั่น
เออ
เออซื้อ7279ซื้อ972นำว่าซั่นฝันดีเด้เสียงมื้อใดก็ฝันดีซุมื้ออยู่อั่น้
โอ
ว่าซั่นว่า
เอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงแล้วฝันดีทุกคืนเลย
จ้า
โอ้
ว่าให้คนมาสามคนก็มาสามคนอยู่เรื่องงวดนี้สนอกว่า
เออ อืม
บาดนี้ก็ฝันมื้อนั้น เสี่ยงอีกก็น่าว่าซั่นว่า ลองมึงเอาเขาสิออกตัวนี้หรือก็ให้ฝันนั่นจังมีการมีงานให้คนอีหยังจังคนมาหลายหลายพะนะในฝันไหม
เออ
จักมาคนมาหาหลายก็จังเป็นงานนี่ล่ะ
อืม
เอามันสิบ่ถืออยู่ติซั่นดอก
เออถ้าฝันคักฝันนี่วะที่แม่
จ้า
อืม อืม
บาดนี้มันมาโท่มกันกับลูกชายก็ได้คะแนนคือกันนี่ติบัดนี้
เออ คะแนนก็ซ้ำกันกับความฝันเจ้าของอีก
เออ
ว้าตัว
โอ้ยพอเอ้ยฉันก็บ่เคยเห็นเขาเจ้าลงพยาบาลปัดได้เตี้ยเขาเจ้ารถมันละมวนป่านนี้เจ้าสะดอกว่า
เออ เออ
เขาเจ้าลงเงินกันแม่เบอร์สองเขาเจ้าลงเงิน
ครับผม แต่ว่าความฝันของคุณแม่นี่อย่างว่าแม่เอาเลข972ไปเสียงยามไหนนี่ ฝันดีทุกคืนเลย
จ้าจ้าจ้า
อืมฝันว่าได้จัดการจัดงานฝันว่าได้มีคนมาหา เออเต็มบ้านเต็มเฮือนเลยไปบ่แม่
จ้า บาดนี้ใต้โรงพยาบาลกับบ้านได้เลขตัวเดียวกันเอามันสิบ่ออกอีหลีตีฉัน
อืม เออ อืม อย่างว่านับคะแนนก็ได้ซ้ำกันอีก
เออได้นับคะแนนกันไปลูกก็ได้ซ้ำกันได้279เนาะฉันได้
โอ้
972 เนาะ
เออมันเป็นตัวกลับบัดนี้
จ้า
อืมครับผมอืมโอ้ งวดนี้มันใจหลายปานใดแม่
บัดนี้ทางร้านได้ ฮะ
งวดนี้มันใจหลายปานใด
ห่วยเสียหลายเปอร์เซ็นต์อยู่ติ
อืมเท่าไรแม่จักล้านเปอร์เซ็นต์แม่
เอาจัก
เออ
ว่าสิหันว่าสิไปซื้อเสียงอยู่ในมือนี้ว่าสิไปซื้อรอบว่าสิซื้ออัน
เออ
ว่าสิซื้อตัวนี้จักร้อยแล้วก็ตัว
เออ
โต๊ดจัก50แล้วก็ตัวตรงกันตัว72กันจักร้อยลองมันกันหน้าว่าซั่น
เออสิไปยุ้มไว้แล้ววะลอตเตอรี่เนี่ย อืม
โอ้ยหยุมลอตเตอรี่บ่มีเลยแม่พ่อ
โอ้อืม รถ
แต่ว่า มันมีอยู่มัน72อยู่มันทั้ง272แต่ว่าก็
เออ
คือจะเอาอยู่แต่ว่าบ่เอาบัดนี้โอ้ยมันบ่ได้ตัวนั้นเอาไว้แต่ซื้อเลข
อืม อืม เอาแห่งว่าแม่ก็ฝันคักฝันแน่เนาะแม่เนาะ
เออมีเจ้าเดียวห้องอัน272นั่นล่ะ
อืม เออ
ก็เลยบ่เอา
อืม
แต่ว่าหันมาบ่ฝันอีกจักเที่ยแม่พ่อ
โอ้ตั้งแต่หันมาบ่ฝันอีกเลย
มันบ่ฝันมีแต่กัน
เออ
บาดนี้มันบ่ฝันหลายก็เลยเสี่ยงมึงอีกก็น่ามื้อนี้ว่าซั่น
เออ
เราฝันคือจังจะได้จัดงานคนหลายหลาย
โอ้
เอามันสิบ่คืออยู่ติซั่นดอก
อืม เออเลขตัวนี้ละอัน72เนี่ยเอาอันเด็กน้อยบอกกระตรงกับเลขแม่ฝันตัวนี้
อ๋อตรงจังว่าหลานชายว่าอั่นเพิ่นอยากได้เครื่องบินนั่นล่ะ
เออ โอ้คันออกตัวนี้เพิ่นยังได้เครื่องบินมาเด้
บัดนี้แต่กี้ก็เคยบอกเลขยายถูกอยู่เดี๋ยวนี้เราบ่บอกจักเที่ยเลยเนาะว่าซั่นเพิ่นมาหน้านั่น
อืม เออ เออ เออ
อัน
อืม
คันถือกันคันยายมีเงินอยากได้หยังยายสิซื้อให้เอาซั่นว่าเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเลยว่าซัก บ่ทันโดนเจ็ดซั่นเพิ่นว่า
โอ้ <laughs> เอาเลขหน่อยบอก27ด้วยครับ FC ครับผมส่วนแม่หยัดเพิ่นฝัน972นาะครับเนาะ แล้วก็ เพิ่นว่าฝันเอา972ไปเสี่ยงนะฝันว่าได้จัดงานใหญ่ แล้วก็ไปตรงกับเพิ่นออกอันอิหยังล่ะจับคะแนนเสียงนะครับเนาะ FC ผม 279
อยากลูกชายชายลง
ลูกชายเพิ่นลงนะครับ รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
FC ครับผม เอาโศกหมานลำรวยนะครับเด้อ FC ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณของคุณแม่หยัดอะไรครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีจ้า